สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิวของ ไอ จี กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากเพิ่มยอดวิวนะคะ ดูวิธีการที่ตามมาได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลย เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานการสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในตรงนี้เลยนะคะ ตรงรูปเขียวตรงนี้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ห้าตัวขึ้นไปนะคะ ตัวอีเมลตัวนี้สามารถคลิกขึ้นมาได้นะคะ แต่ต้องจำไว้เพื่อไว้ติดต่อกับทางแอดมินนะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ตัวนี้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดคำสั่งซื้อนะคะ ในหน้าคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube TikTok Twitter Telegram นะคะ และอื่นๆอีกมากมาย ในส่วนบริการหมวดหมู่บริการตรงนี้ มีอยู่มากมายหลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มรีวิว เพิ่มคอมเมนต์ มากมายหลากหลายบริการกันเลย ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ในคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ หน้าคำสั่งซื้อตรงนี้ก็เลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ก็กดไปที่ TikTok ก่อนเลยนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นเพิ่มยอดวิว TikTok นะคะ มีถึง สี่ห้า หมวดหมู่กันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นตัว ยอดวิวราคาถูกตัวนี้ละกัน ส่วนด้านในบริการค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีเรทราคาการรับประกันคุณภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุด หนึ่งเก้าเก้าสาม นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ เลือกบริการที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์แรกนี้ละกัน ยอดเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ คัดลอกลิงก์จากด้านในกันมาได้เลย ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ใส่กันไป หนึ่งพัน เลย ในราคาไม่ถึง หนึ่ง บาทนะคะ ก็ถูกมามากเลยนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ในตอนนี้นะคะ ทางระบบได้เด้งมาหน้าคลิกเขียวตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของออเดอร์นะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ตรงนี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น นำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้เราทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึงสามช่องทางกันเลยนะคะ ก็เลือกตามความสะดวกชอบใจกันไปได้เลยค่ะ ช่องทางแรกเลยเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ ตัวนี้ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กดตัวเลขเข้าไปนะคะ ตัวสแกนเด้งขึ้นมาตัวนี้สามารถสแกนธนาคารได้เลย ยอดเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ไปดู True Money Wallet กันนะคะ ในหน้า True Wallet True Money Wallet ตัวนี้นะคะ ในตัว True Money Wallet ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องทางการเติมของ True Money Wallet นะคะ มีวิธีการอยู่ด้วยนะคะ ก็ลองอ่านวิธีการและเติมกันมาได้เลยค่ะ คริปโตตัวนี้นะคะ สามารถโอนเงินระหว่างประเทศได้ง่ายๆกันเลยนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ต่างประเทศก็จะใช้งานตัวนี้ได้ง่ายๆที่สุดเลยค่ะ ก็ลองเลือกช่องทางนี้กันดูนะคะ ตัว refund ตัวนี้นะคะ ตัวช่องทางการคืนเงินนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันเลย เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดในช่องทางนี้กันได้เลยนะคะ ยอดเงินที่คืนเข้ามา ที่ยกเลิกกันเข้ามานะคะ ยอดเงินจะอยู่หน้านี้กันเลยนะคะ ของแต่ละออเดอร์ ในช่องทางโปรแกรมแนะนำนะคะ จะเป็นการแนะนำเพื่อนเข้ามานะคะ ก็กดผ่านลิงก์ตรงนี้กันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ได้รับค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูช่องทางช่วยเหลือกันนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็สามารถเลือกมาช่วยเหลือการช่วยเหลือตรงนี้กันได้เลย ตัวนี้จะเป็นหมวดหมู่นะคะ การแจ้งปัญหาตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ นำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ยอดวิววิดีโอของ TikTok ได้ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ก็ได้ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ จากการสั่งซื้อไปสักครู่นี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม พี Social ตัวนี้ กดผ่านลิงก์ด้านล่างเพื่อไปดูรายละเอียดอื่นๆกันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ